ศูนย์เศรษฐกิจการลงทุน ภาคที่สาม ท่านรองผู้ว่าการจังหวัด ท่าน ประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดท่านประธานหอการค้าท่าน อุตสาหกรรมจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการ และผู้ประกอบการในจังหวัดมุกดาหารที่เคารพรักทุกท่านครับ ถ้า ถ้าจะขออนุญาตเปลี่ยนชื่อหัวข้อจิบกาแฟแชร์ความคิดวันนี้สักนิดได้ไหมฮะ ผมอยากให้ไม่ใช่แค่เพียง การจิบกาแฟแชร์ความคิดเพื่อสร้างเศรษฐกิจมุกดาหาร อยากขอเปลี่ยนนิดเดียวว่า วันนี้ถ้ามาจิบกาแฟหรือจะจิบอะไรต่อๆกันแล้วแต่เนี่ยแชร์ความคิด บูมเศรษฐกิจเมืองมุกดาหาร นะครับ ผมว่าวันนี้เมืองมุกเราก้าวมาไกลพอสมควร แล้วก็เราก็ยืนอยู่อย่างค่อนข้างมั่นคงนะครับ แต่ว่าในวันนี้เรากำลังต้องการ บุคคลอย่างท่านผู้ในการนะครับที่จะได้มาช่วยกรุณา ชี้แนะ ช่วยกรุณาแนะนำต่อยอดให้กับเราให้กับคนมุกดาหารว่า ในสถานการณ์โลกปัจจุบันที่ปรับเปลี่ยนอย่างรวดเร็วตั้งแต่มี สำหรับมุกดาหารก็ต้องบอกตั้งแต่มีสะพานข้ามโขงเป็นสะพานมิตรภาพแห่งที่สองนี้ขึ้นมาเนี่ย เมืองมุกดาหารเราปรับเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วมาก ไม่ใช่เฉพาะเมืองมุกดาหาร บ้านญาติใกล้ชิดมิตรใกล้บ้านของเราก็คือลาวที่สวรรณเขต และเวียดนาม ก็เปลี่ยนอย่างรวดเร็วด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยอยากจะเรียนว่า เราอยากจะได้การชี้แนะการแนะนำในการที่จะต่อยอดเศรษฐกิจของเราเนี่ยว่าเราควรจะขยับไปทางทิศไหนอย่างไร เราควรจะปรับเปลี่ยนทิศทางการลงทุนของเราอย่างไรเราควรที่จะมองหาสิ่งใหม่ๆตลาดใหม่ๆอย่างไร ที่สำคัญ เราอยากได้คำแนะนำในเรื่องของการ จะเรียกว่าไงฮะการที่ภาครัฐอะไรที่ภาครัฐหรือภาคธุรกิจในระดับใหญ่ๆจะเอื้อประโยชน์ให้กับคนมุกดาหารได้ในการที่จะปรับเปลี่ยนหรือต่อยอดเศรษฐกิจของเราให้ก้าวไปข้างหน้าให้เร็วต่อความเปลี่ยนแปลงของโลกเร็วต่อความเปลี่ยนแปลงของเศรษฐกิจ นี่ที่อยากจะเรียนว่าที่กำลังก้าวความไปสู่ความเป็น ประตูสู่อินโดจีนอย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยโอกาสที่ท่านผู้ในการได้กรุณาเดินทางมาเสียสละเวลาเดินทางผมทราบว่าท่านมาตั้งแต่กลางวัน ท่านมาดูมาเยี่ยมเยียนพวกเรานะครับแล้วก็ได้กรุณารออยู่จนถึงเวลานี้เพื่อที่จะ ให้คำชี้แนะรวมทั้งมีประสบการณ์อะไรต่างๆที่ดีที่จะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ให้กับเราเนี่ยก็ต้องต้องกราบเรียนว่าเป็นสิ่งที่พวกเรายินดีเป็นอย่างยิ่งและผมเชื่อมั่นว่าวันนี้ ภาค ธุรกิจของเราภาคเอกชนของเราโดยผู้ประกอบการหลายๆท่านที่นั่งอยู่ที่นี้เนี่ยก็ตั้งอกตั้งใจมาเพื่อที่จะได้รับฟังเพื่อที่ได้เรียนรู้แลกเปลี่ยนเรียนรู้จากท่านว่าเราจะได้อะไรที่จะเป็นประโยชน์ ที่จะต่อยอดที่จะบูมเศรษฐกิจของเราให้ก้าวไปข้างหน้าได้อีกเพราะฉะนั้นก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ในการ ศูนย์เศรษฐกิจการลงทุนภาคที่สามนะครับที่ท่านกรุณาเสียสละเวลาเดินทางมาในวันนี้ขอบพระคุณทางสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดและท่านประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดที่ได้ช่วยกันอำนวยความสะดวกให้เกิดการจัดเสวนาในวันนี้ที่จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งขอบพระคุณผู้ประกอบการและหัวหน้าส่วนราชการทุกคนที่เดินทางมาพร้อมกันในวันนี้นะครับหวังใจว่าหลังจากวันนี้ผ่านพ้นไป เราก็ช่วยกันเราจะได้ช่วยกันจับไม้จับมือบูมเศรษฐกิจมุกดาหารให้ก้าวหน้าไปยิ่งขึ้น ต่อไปนะครับ เวลานี้ก็ได้เวลาสมควรแล้วก็ขอเปิดการ เสวนาประชุมหารือ อะไรนะฮะจิบกาแฟแชร์ความคิดบูมเศรษฐกิจเมืองมุกดาหารณ บัดนี้ครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณท่านผู้ว่า